ค่ะเรามาติดตามการดำเนินงานของสภาความมั่นคงแห่งชาติได้เข้าพบอาจารย์อรุณบุญชมค่ะซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็นจุฬาราชมนตรีนะคะเพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมนักศึกษาไทยมุสลิมในต่างประเทศค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักจุฬาราชมนตรีนายชัดชัยบางชวดรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติรักษาราชการแทนเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเข้าพบอาจารย์อรุณบุญชุมผู้ที่ได้รับการดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีเพื่อหารือเกี่ยวกับการส่งเสริมและการสนับสนุนการศึกษาของนักศึกษาไทยมุสลิมทั้งในไทยและในต่างประเทศรวมถึงมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันกับสำนักจุฬาราชมนตรีค่ะในประเด็นทางด้านของการบริหารจัดการด้านการศึกษาและการสนับสนุนการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาไทยมุสลิมในประเทศไทยค่ะทั้งนี้ค่ะระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะทางคณะสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะจะเดินทางไปพบปะนักศึกษาไทยณมหาวิทยาลัยอันอัตฮันสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะอาจารย์อรุณบุญชมค่ะผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นจุฬาราชมนตรีก็กล่าวด้วยนะคะว่ามหาวิทยาลัยอันอัสฮันนะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี และมีทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาไทยมาโดยตลอด ปีนี้ทางมหาวิทยาลัยค่ะก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนไทยจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ทุน แบ่งเป็นทุนการศึกษาสายสามัญ แปดสิบ ทุน และสายศาสนา แปดสิบ ทุน นอกจากนี้ยังมีมหาวิทยาลัยอื่นๆของประเทศมุสลิมที่ให้ทุนการศึกษาผ่านสำนักจุฬาราชมนตรี ไม่ว่าจะเป็นประเทศซาอุดิอาระเบีย ประเทศคูเวต เป็นต้นค่ะ เมื่อเยาวชนเหล่านี้นะคะได้ไปศึกษาในประเทศเหล่านั้น อย่างน้อยค่ะก็จะได้มีพื้นฐานด้านภาษา และสามารถกลับมาใช้แล้วก็มาใช้ความรู้นะคะ พัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะ